มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดโมเมนต์น่ารัก นางเอกดังร่วมฉลองวันเกิดเพื่อนรักลิซ่าBLACKPINK ทั่วโลกต่างอวยพรวันเกิดให้เธอสำหรับลิซ่าBLACKPINK นะคะ เมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดอายุครบ 26 ปี แล้วเธอเองได้กลับมาประเทศไทยฉลองวันเกิดพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทของเธอที่จัดเต็มในลุคน่ารักสดใสผูกโบสีแดงค่ะ แน่นอนค่ะว่าเพื่อนสนิทของเธอเดียร์น่าได้ไปร่วมงานวันเกิดของลิซ่าค่ะ เดียร์น่าโพสต์ภาพคู่ลิซ่าผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ พร้อมแคปชั่นท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับกดไลค์เป็นแสน คอมเมนต์ชมความน่ารักของเพื่อนซีคู่นี้จำนวนมากเลยค่ะ เปิดโมเมนต์น่ารัก นางเอกดังร่วมฉลองวันเกิดเพื่อนรักลิซ่าBLACKPINK ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ